สุขเสมอมันเสมอมันคือเก่าพี่น้องค่ะนะคะพบปะกันคือเดิมนะคะมัสยาพาเราะ
ธุอ่ะ ขอให้โชคดีร่ำรวยนะครับ เอาปัจจัยบุญที่ต้นบุญแล้วก็ส่งอาจารย์ขอโชคเลยครับ
นะคะวันนี้ก็ พามาเที่ยวองค์
อาจารย์ได้ขอบุญบารมีท่านเปิดโชคให้แล้ว
พระยาเต่างอยพี่น้อง นะคะอันนี้ก็จะเป็นสถานที่
ตามบุญท่านได้ครับ
นะคะอีก ที่หนึ่งก็แล้วกันเนาะ ที่คนมา สักการะนะคะขอโชคขอพรพญาเต่างอย
เอาผู้ใดที่จริงมาเปิดโชคดี
นะคะวันนี้คน ก็
กลับมาทางประตูสวรรค์
เยอะพอประมาณ
ว่ามันจะเด้อ
นะคะ
ประตูมงคลเป็นไปก่อนเด้อ
วันนี้เลยนะคะ จะมีร้านค้าร้านขายนะคะ
แต่ว่าที่กรรมวัตถุมงคล ก็เป็นถือไปเด้อครับ ลูกหลานที่อยู่บูชาวัตถุมงคลตัดประกอบเด้อ ครับตอนนี้ก่อนมันได้ส่ง ขออนุญาตนะครับอัญเชิญบารมีขององค์พระปู่พญาเต่างอย
นะคะผลไม้โอ้มะเขือเทศ
นะครับไปกับวัตถุมงคลที่ลูกหลานได้บูชาวันนี้นะครับ มาจากไหนครับจังหวัด จังหวัดสุรินทร์เนาะหันหน้าไปนั่นเด้อจับป้ายด้วย จับป้ายผูกแขนด้วยเก้าอี้หมุนไปเลย
สินค้าแฮมมงแฮนด์เมดนะคะ
ปู่พญาเต่าปู่ศักดิ์สิทธิ์ปู่มีบุญเป็นต้นเด้อมีลูกหลานที่จิตใจใสศรัทธา
บูชาดอกไม้พี่น้องนะคะบูชาดอกไม้ธูปเทียน
เดินทางมาจากจังหวัดสุรินทร์นะครับ บูชาเอาวัตถุมงคลขององค์พ่อปู่พญาเต่างอยไปปกปักรักษาอยู่บ้านอยู่เรือน
นะคะ
นะครับเอาตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานนะเด้อวันนี้เด้อ
นะคะ
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต
กับการไหว้ พระยานะคะบูชารูปพญาเต่างอยนะคะจุดธูปสาม ดอกนะคะท่องนะโมสามจบ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะคะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมังคันเตพุทธกัสสโปเทโรไมหังพุทธังประสิทธิเม
อิมังกันเตพุทธกัสสโปเถโรไมหังพุทธังปสิทธิเม ธัมมังปสิทธิเมยะเตไมหังพุทธังปูเชมิ
ประสิทธิเมธัมมังประสิทธิเม ยะเตไมหังพุทธังปูเชมิ
นาสังติโมสังติโมนาติโมนาสังโมนาสังติ
นะคะ คำกล่าว
พุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานัง องค์ปู่พญาเต่างอยขออาราธนานัง อาบัดนี้มีลูกหลานสายบุญสายศรัทธา มาบูชาเอาวัตถุมงคลขององค์ปู่พญาเต่างอย ขอองค์ปู่พญาเต่างอยจงรับรู้รับทราบแล้วเมตตาประทานพร แบ่งจิตแบ่งใจแบ่งภาคแบ่งส่วน ไปกับวัตถุมงคลอันที่เขาได้อัญเชิญอยู่นี้นะครับ เเขาได้ตั้งจิตอธิษฐานสิ่งใด ก็ขอให้ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนา ด้วยอิทธิฤทธิบารมีของของพ่อปู่พญาเต่างอย ประสิทธิเม สาธุนะครับอ่ะเอาไทยใส่กล่องให้เด้อ
ร้านข้างในก็จะเป็นร้านปล่อยปลานะคะ
เอาไปเสียบต้นบุญเด้อเงินเด้อ
นะคะให้อาหารปลา
ถ้าเข้ามาตั้งแต่ผู้ใดที่สิเปิดโซ่ขนาด มาเขียนที่ให้อาจารย์นะ
มาแล้วนะคะก็เปิดโชคเปิดใส่ นะคะ นะคะบูชาดอกไม้ธูปเทียนนะคะ
อ่าขึ้นมาพร้อมกันได้พี่น้องอยากทำบุญเปิดประตูโชคให้เพิ่นอาจารย์เพิ่นทำพิธีให้
ตามกำลังศรัทธานะคะ สาธุในบุญนะคะ
เปิดประตูโชคให้พร้อมกันเลย
นะคะจัดชุดให้เรียบร้อยนะคะ
เป็นคณะเลยนะครับมาขึ้นมามาเขียนชื่อให้แล้วเท่าไรก็ได้ครับ
สาธุนะคะ
ทำบุญแล้วแต่ศรัทธา นั่งเล่นเก้าอี้ว่างนะครับเอาเอาพร้อมกันเลย เทีเดียวเลย เป็นโม อ่าเรียนเชิญนะครับเด้อขึ้นมา